ทิ้งงานรับเงินเดือนหันมาปลูกเมล่อนในโรงเรือนขายแบบหมุนเวียน มีกินมีจำหน่ายทั้งปี การันตีความหวานกรอบ นายรังสรรค์ ธนุพงษ์ หรือคุณเอี่ยว เจ้าของศุภฤกษ์เลมอนฟาร์ม ตั้งอยู่ริมถนนสายตราดแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด เกษตรกรปลูกเมล่อนในโรงเรือนแบบหมุนเวียนในพื้นที่จังหวัดตราด อดีตเคยเป็นพนักงานรับเงินเดือน แต่เบื่อกับระบบการทำงาน ก็เลยลาออกมาศึกษาการปลูกเมล่อน ทดลองปลูกจากไม่กี่ต้น จนพัฒนามาเป็นฟาร์ม มีโรงเรือนปลูกเมล่อนประมาณ หกถึงเจ็ด โรงเรือน สำหรับสายพันธุ์เมล่อนที่เลือกปลูก และเหมาะสมกับสภาพอากาศของจังหวัดตราด รวมถึงความนิยมของผู้บริโภค ก็คือสายพันธุ์จันฉาย ไข่ทองคำ จะมีรสชาติหวานแหลมและมีความกรอบเป็นเอกลักษณ์ และสายพันธุ์ลายตะข่ายเมล่อน หรือหลายๆคนเรียกว่าเมล่อนญี่ปุ่น จะมีเนื้อสีเขียวเรียกว่าสายพันธุ์หยกมงคล และเนื้อสีส้มจะเรียกว่าสายพันธุ์แสนหวาน การันตีความหวานกรอบ ส่วนราคาจะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ทุกสายพันธุ์ จำหน่ายทั้งหน้าฟาร์มและทางออนไลน์ โดยนายรังสรรค์เปิดเผยว่า นอกจากการปลูกเมล่อนซึ่งเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้ตลอดทั้งปีแล้ว ยังมีการปลูกพืชอื่นๆหมุนเวียนอีกด้วย อย่างมะเขือเทศ ข้าวโพดหวาน แตงโมไร้เมล็ด โดยปัจจัยของการปลูกได้ทั้งปีแบบหมุนเวียนก็คือการบำรุงดินให้ได้คุณภาพ การควบคุมน้ำ ควบคุมแสงแดด การปลูกใช้เวลาเพียง สาม เดือน ก็สามารถตัดจำหน่ายได้ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศุภฤกษ์เลมอนฟาร์ม โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า หก
เออเราก็ลองปลูก เอ้ยมันไม่ประสบความสำเร็จจนไปอบรมที่เทพบริษัทเทพมงคลฟาร์ม แล้วก็กลับมาปลูกจน จนมันสำเร็จนะครับ แล้วก็ถึง สำเร็จในที่นี้ก็คือสำเร็จปลูกปลูกจนได้ทันทันผลผลิตแล้วนะ พอหลังจากนั้นก็ เริ่มที่เอ๊ะเราลองทำฟาร์มดูไหมอ่ะ ลองทำขายดูไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเจ็ดปีที่แล้วหมูเมลอนแพงมากเลย ผลตอบแทนต่อไร่สูงมาก ก็ เลย ศึกษาแล้วก็มามาอยู่บ้านเราก็มาปรับปรุงมาพัฒนาเรื่องของดินเรื่องของน้ำ เรื่องของการจัดการ ก็กลายมาเป็นศุภฤกษ์เมลอนฟาร์มทุกวันนี้ครับ สายพันธุ์เมลอนหลักๆถ้าถ้าคนทั่วไปอ่ะเวลาเขาเห็นไร่ตะข่ายก็จะเรียกเมลอนนะ แต่พอเห็นผิวเรียบเนี่ยผิวเรียบสีเหลืองนวลๆสีเหลืองเข้มๆอะไรเงี้ยก็จะเรียกแคนตาลูปจริงๆแล้วมันก็เป็นเมลอน เหมือนกัน แต่ว่าคนส่วนใหญ่คนคนไทยจะติดปากว่าแคนตาลูปนะครับ สายพันธุ์หลักๆของของผมก็จะเป็นพันธุ์นี้ครับพันธุ์จันฉายไข่ทองคำ ลักษณะแล้วรูปลักษณ์ภายนอกจะคล้ายๆกันเลย ก็คือจะฟาร์มจะมีความหวานแหลมแล้วก็มีความกรอบเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ ลายตะข่ายเมลอน หรือบางคนส่วนใหญ่ก็จะเรียก เมลอนญี่ปุ่น ก็ จะมีเนื้อเขียว เมลอนเนื้อเขียว เมลอนเนื้อส้ม อันนี้สายพันธุ์ชื่อว่า ถ้าเป็นเมลอนเนื้อเขียวจะเรียกสายพันธุ์หยกมงคล เอ่อเนื้อส้มจะเรียกพันธุ์แสนหวาน ผมก็จะปลูกอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณสี่สายพันธุ์นี้แหละ
อืม
ใช่ แต่ว่า คนคนถ้าคนชอบ ชอบเอ่อเนื้อเนื้อแบบ นุ่มหอมก็จะเนื้อเขียว กรอบหอม ก็ชอบเนื้อส้มลายตะข่าย แต่ชอบกรอบแต่ไม่ชอบไม่ค่อยชอบกลิ่นเมลอนที่มันแรงมากก็จะเป็นพันธุ์นี้ อ่าไข่ทองคำจันฉาย
ค่ะราคาคะ
ตอนนี้กิโลละเอ่อเมลอนกิโลร้อยยี่สิบบาททุกสายพันธุ์เลยครับ
สาย
ครับ
ตอนตอนนี้มีเปิดขายให้ได้หรือยังคะ
เอ่อผมจะเริ่มตัดวันที่สี่เมษา
อืม ใครที่สนใจอะ
สามารถสั่งจองทางเพจ Facebook ครับ ศุภฤกษ์เมลอนฟาร์ม แล้วก็ที่เบอร์ผมครับ ศูนย์หกหนึ่งห้าเก้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าหก ครับ
โอเคค่ะ